มาเดี๋ยวเราตามไปดูน้องภูมิกันนะครับ ว่าน้องภูมิจะได้อะไรวันนี้นะครับ ขนมตอนนี้ น้องภูมิได้มาหนึ่งอย่างแล้วคือนมดัตมิลกับโดโซไปดูกันว่าน้องภูมิจะได้อะไรมั่งครับ ในการเข้าเซเว่นครั้งนี้ เฮ้ย เรามาเจอโซนของเล่นหรือเปล่าเฮ้ยภูมิไอติมมันเล็กอะ เนี่ย ใช่ปะ
ใช่
ไอติมนี่หว่า
เฮ้ยแครอท
เฮ้ยอันนี้มันแครอทอ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นของเล่นอะไรอ่ะอันนี้เป็นของเล่นชุดชงชากาแฟนะครับ ปึ๊บ
โอ้ เท่มากเลย
อะไรนะ รถแข่งเหรอ โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยหนู ว่านะเป็นไข่แน่
ไข่ไดโนเสาร์นี่ไงอันเนี้ย ว้าว ไข่ไดโนเสาร์นี่เป็นตัวไดโนเสาร์เล็กๆอ่ะ อันนี้เป็นของเล่นแบบการ์ดนะครับนี่ เฮ้ยนี่ มีอันนี้เต็มเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้รถอะไรอ่ะ รถบรรทุกเลโก้ อันนี้อ่ะ เฮ้ยอันนี้ที่อาบน้ำเด็กอ่ะ โอ้อย่างเท่เลยอ่ะน้องภูมิไปดูขนมดีกว่าของเล่นเราเยอะมากเลยตอนเนี้ย
แต่เกาที่การ
การ์ดเนี่ยเหรอ มันคือการ์ดอะไรอ่ะผมรู้จักเหรอ
อันเนี้ย นี่แหละ
ดูก่อนอันนี้มันจะมีสะท้อนแสงได้นะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น นี่ แบบนี้ เอาแบบไหนดีครับ
เอาแบบนี้ด้วยกัน
มา โอเค เฮ้ยมีรถฮอตวิวด้วยนะภูมิ เฮ้ยรถฮอตวิวภูมิก็มีใช่ปะ
ใช่ที่จะ
หายไปหมดแล้วมั้ง
ไปแข่งสนามอ่ะ
นี่ภูมิ คันนี้มันเป็นแบบ รถเต่าปะเนี่ย เหมือนรถเต่าอ่ะ พอว่าน้องภูมิไปดูขนมดีกว่าเอาแค่การ์ดพอวันเนี้ย เดี๋ยวไม่ได้กินขนม ไป โอ้มีลูกอมสีสีสวยๆเต็มหมดเลยอ่ะ
อุ้ย
มันเป็นลูกอมน้อง กัมมี่ ไป น้องภูมิได้ของกินยังเนี่ย อ๋อ นี่น้องภูมิชอบกินอันนี้โอเค ไป โอ้ยมันเป็น ขนมมีหุ่นยนต์อยู่ในซองเหรอ น่าจะมีตัวต่อหรือว่าของเล่นอยู่ในซองนะครับเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเป็นถ้วยๆอ่ะสีเหมือนลุงเลยอ่ะ น้องภูมิพ่อว่าพอแล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันใหม่ นี่น้องภูมิกินอันนี้ไหมเนี่ย อะโคลามาร์ทเอาปะ ลองไปกินถุงนึง ได้เยอะแล้วนะขนมมาได้เยอะแล้ว โอเคตอนนี้น้องภูมิออกมาจากเซเว่นแล้วนะครับเราก็ได้ของมาเต็มเลยไหนขอดูหน่อยครับนี่ขอดูของหน่อยเอาเปิดให้ดูหน่อยเปิดดูของหน่อยโอ้โหก็ได้ของมาเต็มเลยนะนี่วันนี้น้องภูมิก็มาช็อปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการเต้นเพลงโกโกวาให้เพื่อนๆดูนะครับเอาไหม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
กดแชร์ให้หมดด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
เย้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา